พระคาถาขุนแผนชมตลาดของหลวงพ่อกวย พระคาถาขุนแผนชมตลาดนี้ มีพระพุทธคุณในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ผู้คนหลงรักดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชะโกโมกรุณาพุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดูเอหิกระนิโย อิติภิโสภควานะลีติอิติมหานิยม พระคาถาขุนแผนชมตลาดนี้เป็นของหลวงพ่อกวย ให้สวดภาวนา ทุกวันจะทำให้มีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยมดีนักแล